โครงการสืบค้นต้นน้ำ สายน้ำ และสรรพชีวิต
เกินความคาดหมาย
อืม
เป็นการเรียนรู้ที่ ผมว่ามีประสิทธิภาพมาก ในหนังสือนี่คือเป็นไปเราไปจำสิ่งที่เขาสรุปมาให้แล้ว แต่เนี้ยเราไปสัมผัสรอบตัวสามมิติ
อืม ครับ
แล้วก็ ไม่มีกรอบไม่มีรั้วอะไรทั้งสิ้นมันออกไปได้ทุกทิศทุกทาง
ครับ
นะครับ
อืม
ยกเว้นประเด็นที่แน่ๆที่เราไม่รู้ก็คือ ความรู้เกี่ยวกับพันไม้
ครับ
ซึ่งไม่รู้น้อยมากเลย
ครับ
นะครับ เพราะว่านี่มันเป็นไม้ป่า
ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเวลามันน้อยเกินไปครับ มันน่าสนใจมากผมว่า แล้วก็น่าจะมีความต่อเนื่องมากกว่านี้ด้วยครับ
ประมาณ 6 เมตรได้มั้ง
หมายถึงว่า เราน่าจะทำซ้ำในจุดเดิมด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะว่าเรามาเรียนรู้เรื่องว่าไอ้ความสำคัญและความสัมพันธ์ของระบบนิเวศแบบนี้มันส่งผลกับ
อืม ครับ
ภาวะที่น้ำแล้งยังไง
ครับ
น้ำท่าที่สมบูรณ์ตลอดปีเป็นยังไง
ครับ
ตอนนี้เรามาในหน้าแล้ง
ครับ
ถ้าเราทำอีกทีในตอนหน้าฝน
หน้าฝน ครับ
มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับอืม
พี่มะลิจะเป็นคนโน้ตครับ
ครับ
จะเป็นคนโน้ตลงในเล่มเล็ก
17 ครึ่งครึ่ง 18 18 เซน
ฮะ
อันนี้เป็น
ส่วน ขมิ้นก็จะเป็นคนสเก็ต
ใบ
ครับ
ลักษณะของเรือนพุ่มกับลำต้นของแต่ละต้น
อื
อืม
ใบไม้เป็นยังไงต้น
มแบ่งกันทำงาน
ครับ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
อืม
สูงเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ
อืมมีสูงด้วย
แล้วตรงนี้ก็มาแบบโฟกัสให้ดูว่าใบ
ครับ
อืม
อ่า
ก็ถามเขาเหมือนกันว่าเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกตอนแรกก็หนุกหลังๆเริ่มเบื่อ
ครับอ่าฮะ ครับ ครับ
เพราะว่ามันอาจจะขาด
มันจะเยอะเกินไป
สมาธิของเด็กมันก็คงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอ่า
ก็ถามเขาว่าทำไมไม่ไปวิ่งเล่น
ครับ
เขาบอกว่าอยากอยู่ช่วย
อ๋อ
สงสารพ่อแม่
<laughs>
อะไรอย่างเงี้ย
ครับฮะ
เนี่ย
อืม อืม ครับ
จริงๆเคยเข้าไปศึกษาธรรมชาติเลย
ไม่ครับผิวเผินครับพี่
ก็ถือว่าเป็น ครั้งแรก
ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เก็บร่องรอยมาด้วยแล้วบันทึกมาวิเคราะห์กรองอะไรอย่างนี้
ครับ ครับอืม
ก็แสดงว่าจริงๆเนี่ยในครอบครัวก็มีกระบวนการเรียนรู้แบบผ่านร่องรอยมาแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคือเขาได้ใช้สิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์อยู่แล้วมันก็จะเห็นศักยภาพได้เยอะ
เขาสรุป
เพราะมันใช้สัญลักษณ์ความหลากหลายของมัน
อืมอืม
ครับ
ครับ
ครับอืม
แต่จริงๆวิธีการที่ลงแบบนี้เลยเนี่ยผมชอบกว่านะครับผมรู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจมีชีวิตชีวาดีเพียงแต่ว่าผมติดปัญหาว่าคือถ้าจะลงให้มันค่อนข้างครบถ้วนเนี่ยมันจะดูยากมากเลย
ซ้อนกัน
อืมครับ
ก็เลยตัดสินใจใช้เป็นแบบเป็นลักษณะเป็นวงๆไป
อันนี้จะเห็นได้ชัดจริงๆแล้วคือวิธีการ ที่หลากหลายหมายถึงว่าแล้วคือมันเป็นมุมมองที่การเห็นหรือ การถ่ายทอดไอ้ เรื่องราวต่างๆจริงๆมันไม่มีอะไรดีกว่ากันนะแต่มันมีลักษณะเฉพาะของแต่ละ อย่างนี้มันเห็นความสัมพันธ์หมดอันนี้เห็นกลุ่มเห็นความหลากหลาย ก็มีแต่ทุกอย่างถ้าประกอบกันไปเนี่ยมันก็มียิ่งมีความหลากหลายขึ้น
อ๋ออีกเรื่องที่เห็นครับคือเรื่อง
ครับ
พอเราเข้าไปใกล้แล้วเนี่ยได้ความรู้จากพี่นกจากนักเรียนแล้วเนี่ยพอเข้าไปอยู่ในที่จริงแล้วรู้สึกว่ามันเปราะบางมากๆเลย เปราะบางสุดๆเลย
ครับ
คือในตัวเขาเองเนี่ยมีทั้งสร้างและทำลายอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับนะ
เรานี่ส่วนเกินมากเลยผมรู้สึกว่า
ครับ
ส่วนเกิน
อืม ครับ
คือเราไปแทรกแซงไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ย
ครับ
ส่วนเกินทันทีเลย
ครับ
แล้วมันมีแต่ลงอย่างเดียวคราวนี้
ครับ
เราได้กอไผ่2กอซึ่งจริงๆกอไผ่เนี่ยมันเหมือนกับเส้นแขนงมันเยอะแต่ว่าเอาจริงๆมันให้ร่มค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอ present ลงมาก็ไม่มีวิธีว่าจะทำไงให้เห็นว่าต้นกอไผ่มีพื้นที่กว้างยังไงค่ะ ก็ต้นที่บอกเนี่ยค่ะคือว่าเล็งไว้แล้วของคนอื่นก็ต้นกระจิ๊บกระจอยเราก็เก่าของเราเด็ดสุดเพราะว่าเราก็มองไว้แล้วมันมีทั้งไลเคนมีเดฟมีตีนตะขาบมีโฮย่ามีอะไรโหเราแบบว่าเกือบ3 เมตรโอบเนี่ยมันกลายเป็นว่า ตอนทำไปแล้วถึงรู้ว่ามันเป็นต้นไม้ที่ยอดหัก มันก็ไม่ได้ให้ร่มเงาให้กิ่ง
ต้นไม้ตาย
จันเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีไผ่จริงๆแล้วเราก็เจอโฮย่าเจอตอไม้เจออะไรแต่ว่าก็เลยลดทอนไม่ได้ใส่ค่ะแล้วก็จะมีไม้ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้หนึ่งที่จำแนกไม่ได้แล้วก็ใบเรียวยาวก็ได้แต่ดูรูปประพันธ์แล้วก็มันก็จะเป็น1 ฟุตไม่ถึง1 เมตรน่ะซึ่งจริงๆตรงนี้จะเยอะ เพราะว่าพอมีกอไผ่ซะแล้วเนี่ยต้นไม้ที่ใหญ่ ใหญ่เกินอกเรามันก็ขึ้นลำบากเหมือนกัน รัศมีมันความจริงแล้วมันจะคุมกว้างจนกระทั่งตรงนี้มันร่มรื่นตรงทางเดินมันก็ไม่ได้มีแดด ก็